เนื่องจากฝาของกล้องเนี่ย เป็นการกลึงเกลียวละเอียดนะฮะ เวลาเราจะขันเข้าเนี่ยขอให้แน่ใจก่อนว่ามันลงล็อกจริงๆถึงจะขันเข้าไปวิธีการคือเราถอยหลังสักหน่อยขันคลายออกเนี่ยฮะแต่ว่ากดฝาไว้จนกว่ามันจะดัง แกรกที่เรารู้สึกในมือนะฮะพอมันดังปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยขันเข้าไป มันก็จะใส่ได้พอดี เอาง่ายๆอย่างเช่นว่าถ้าเราติดตามตัวถังรถ หรือมอเตอร์ไซค์ที่แบบใช้งานอยู่เนี่ย เราก็ ไม่ควรไปปรับ ขณะที่เราใช้งานแบบ กำลังขี่รถหรืออะไรอยู่เพราะว่าเวลาขันอยู่เนี่ย เนื่องจากเกลียวมันละเอียดมากเราขันนานๆเข้าเนี่ย เผื่อไฟแดง เสร็จไฟเขียวเนี่ย มันไม่ออกมัน ลุกลี้ลุกลนแล้วถ้ามันตกไปเนี่ย มันอันตรายที่มันฝามจะหายเดี๋ยวต้องมา หาฝากันใหม่ ลักษณะการชุบอโนไดซ์ของกล้องอันนี้นี่จะคล้ายๆกับปืน ที่ อันนี้ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับขอบอกไว้ก่อนว่ามันมีรอยบ้างแต่มันทนจริงๆ ตัวเรือนแทบจะไม่เป็นรอยเลยฮะ ใส่กลับเข้าไป ใส่บ่อยๆก็จะชินเองครับขอบคุณครับผม